โอ้
เออเฮีย
มันอยู่เฉยๆไว้
เออ
เมื่อกี้โลมันไปกระแทกคอร์สมาไง สงสัยว่าที่จ่ายค่าอาหารแล้ว กลับมาได้นะ ไม่ต้องเดินมาเบียดกันขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยมันตีอะ
คำรามแล้วเก็บของวิ่งเก็บของ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเกิดมาตรงหน้ากู เฮ้ยมันมืดแล้ว เฮ้ยไม่เห็นชื่ออ่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ยเฮียแตก
เฮ้ยพี่บอลอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหม
เอออยู่นอกประตู
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปตรงนี้
เออใช้คำสั่งเลยใช้คำสั่งเลย ตอนนี้กลางวันอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ไอ้เหี้ย เก็บของคมไหมวะ
เออเอา
เก็บของคมไหมวะตายยัง
ไม่ครบ
ไม่ครบเหรอ ของยังเหลืออยู่ไหม
เดี๋ยวเต็มถ้ำมาละ
โอเค เออ
เอาล่ะสวัสดีกันทุกคนครับตอนนี้ผมมีร้านสติกเกอร์ไลน์ขายครับ ก็อย่าลืมติดตามอุดหนุนร้านค้าสติกเกอร์ไลน์ของผมได้ที่ใต้ลิงก์คลิปด้วยครับ ราคาแค่ 35 บาท 50 เหรียญเองนะครับ
ก็ทำทางลงแล้วนะ
เอ้ยอันนี้เข้าประตูนรกเลยใช่ไหม
อะ
เฮ้ยมันสร้างอยู่ด้านหน้าเลยเหรอประตูนรกอะ
ใช่
เฮ้ยเจมเองเอ้ย
โอ้ยเฮียกูโดน creeper
เซฟเองเอาหัวห้องให้พี่บอลแล้วให้พี่บอล teleport มาหา
เฮ้ยเปิด
เอ้ย ไม่
คำสั่งเลยไหม
เดี๋ยว นะเดี๋ยวพี่มันเป็นขั้นแรกเลยพี่ไปตัดไม้ไว้ก่อนแล้วค่อย teleport
มันเป็น
สวัสดีเชลลอตครับ ยินดีต้อนรับสู่น้องมะม่วงครับ เกิดมาอยู่ในน้ำเลยพอโผล่เนื้อน้ำปุ๊บอยู่หน้าประตูเลยอะ
เดี๋ยวขอไปดูจุดเกิดเราหน่อยดิมันพิกัดอะไร
เออ
เอาไว้
เออแล้วก็แล้วก็เองก็ cap
เออ
หาพี่บอลก่อน
งั้นให้เราเข้าเลยเออเจอแล้ว
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง teleport มานะพี่บอล
ยัง
โอ้มันสร้าง จริงไหม
เนี่ยเกิดอยู่แถวๆเนี่ยเลย
พี่บอลว้าไปหาไว้ไป
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยก็ได้ ตัดไม้ก่อนขั้น
เอ้ย อันนี้เปิดคำสั่งแล้วใช่ไหม
ก็ ใช่พี่บอลอ่ะได้เลย เฮ้ยเฮียอะไรหนาวะแม่ง
อืม
กูยังไม่ได้เข้างานเลยไอ้เวนเออตัวพี่บอล
<laughs> อะไรวะ เอ้ยกิน Snickers ไหมกิน
คืออะไร
Snickers ไหมจะให้หายหัวร้อน
หัวร้อนหนักกว่าเดิม
ไปพี่บอลไปหาไว้ไป
อ่า หาไว้ใช่ไหม
เออวางมาระวังตกด้วยมา วางมาวางมา
คำสั่ง teleport ใคร อืม
ปั๊มมายังโอเค เซฟวิ่งตัดไว้ไปด้วยนะเพื่อนขอเยอะๆเลย
โอเค กองเดียวพอไหม
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว
โอเค เออกองเดียวเอ้ยไม่ต้องถึงกองก็ได้นะขอสัก36
เดี๋ยวแต่ว่าไปหา
ตอนนี้พี่มีแค่ตัวเปล่าเลยอะ
เชี่ยทำไมตกน้ำวะ
เอาครับกำลังลงไปข้างล่าง
แล้วผมจะลงยังไงเนี่ยนะเพื่อน
โดดน้ำมา
โดดเลยเหรอ
เฮ้ยเซฟ
โดนซอมบี้ตามหลังเอง
ตามหลัง
เฮียปากเหว
ไปมึงต้องการอะไรจากกู
อย่าเออไม่ตายกูรอดแล้ว
อืม อืม อืมอืม อืมตายไปซะ เขาจะไปเอาเพชรเพราะงั้น อยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้
อันนี้แรกเขียวแรกแล้ว เขียวทะเลอะแรกเขียวทะเลอะ
อ่ะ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 เพชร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  ขอตบ
เพชร
ไหนเพชร
ตา นี่ไง
มันคือเพชรเหรอ
โอ้โห กลมกลืนพระเนียนจ้า
ก่อนเลย ยังไม่เจอที่สปอนมันก็จริงแต่ขุดก่อนเลย
เออเอ้ยโดนต่อย
อ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตอนนี้โอ้เฮียโดนมาก
จะเพิ่งตายนะ
เอ้ยน้ำน้ำขอน้ำ
ตายไหม โอเค
เออ
โอเค
โอเคเฮียเกือบแล้วอะ
โอเคเย่ เพชรเห็นเขาบอกว่าดีจ้ากันฮะ
เจอตันครับ เจอตัน
อ๋อว่าเจอเพชร
เพราะกีกี้
เออพวกกีกี้
คือพวก
ตีแค่ตีไกลแล้ว
กีกี้
เดี๋ยวเจอวาเดนนี่แหละไม่กีกี้อะ เรากีกี้
กิกี้เป็นสกอย
มันช็อต
โอ้ย
อะไรเพื่อน
จะตาย
เนี่ยรอฮิวก่อนเนี่ย มีสเต็กไหม
ไหนไปลงมาจากทางไหนวะจะขึ้นไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกิปเปอร์ระวังด้วย
ไอ้เหี้ยซิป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 เฮ้ยไอ้เหี้ยคือเต้นว่ะไอ้เหี้ยมากูจะไปสำรวจไอ้สัตว์ นี่ทางนี้ด้วยเซฟเซฟ
เฮ็ดเหรอวะ
โอ้ยเฮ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 ้ยแย่แย่
เซฟเดี๋ยว พี่บอลไปไหน
ซอมบี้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 สองตัวสองตัวเออแตกแล้ว
อ๋อ teleport มา teleport มา
แตกแล้ว
teleport มา teleport มา
เออได้ได้ได้
เซฟทางนี้ทางนี้ก่อนตามมาตามมาเอ็งเห็นอะไรไหมเอ็งเห็นอะไรไหม
เฮ้ยอันนี้
เรียกมาอีก
มันมีเพชรมันมีเพชรมันมีเพชรเซฟ
อ่ะ
teleport มา
เออได้ได้ได้
ไหนวะ
เนี่ย
เช้าแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลหยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูหาเรื่องตายมัน ต้องการข้องกูขอร้องล่ะ ไอสัตว์มังกรยังไม่ได้ตีเลยเข้ามาหามาเด่นแล้ว
เฮ้ยมืดว่ะ
เฉยๆ กดนั่งกดนั่งกดนั่งไว้กดนั่งไว้กดนั่งไว้ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง โอเคหายแล้วเดี๋ยวยัง ขอหาก่อนไอ้ที่สปอนมันอยู่ไหนวะโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยเฉยๆนะเฉยๆก่อน
นี่ต้องย่องใช่ไหม
แต่ต้องย่อง อุ้ยอุ้ย อย่าเกิดนะอย่าเกิดนะ
เฮ้ย
มันมีสองอันมีสองอันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่ไงวาเดนมันจะเกิด
<laughs> ไอ้เหี้ย นี่เหมือนต้องลุ้นตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย
แย่หมด ไปเดินได้เพื่อน ฮ่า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 
ลุยเดิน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 ย่องย่องใช่ไหม
หาของเซฟหาของ เอ้ยไม่ต้องย่องแล้วไม่ต้องย่องแล้วจังหวะนี้
อ่า
เฮ้ยแต่ดูด้วยนะเผื่อมีจุดเกิด
ลุย
พยายามเดินบนขนแกะจะดีมากเลย
งานวาร์ปได้ไหม
warp ได้ warp ไม่มีปัญหา
โอเค
อีกต้องดูกล่องอ่ะเซฟถ้ามีกล่องอ่ะมันจะมีของเลยของ OP มากเลยเจอเพชรอ่ะ ก่อนจะ OP ขอเพชรก่อนเลยละกัน
เนี่ยมันแร่อะไรเนี่ย
เฮ้ยไป
เอาอะไรเพื่อน
เออ
ไป ตรงไหน
ไม่ได้เห็นวะเฮ้ย เจอว่าเจอจุดสปอน
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งนะบอลอย่าเพิ่งเดินนะ
ย่องใช่ไหม
ย่องย่องย่องเอาย่องเอา
ไอ้เหี้ยกลายเป็นตีนแมวย่องขโมย
เอ้ยแต่มันไม่มีที่ส่งสัญญาณนะเซฟขุดได้เลย
ว่าอยู่ทำไมมันมืดจังไว้มันไม่มีเสียง
เออ มันไม่มีตัวส่งสัญญาณ อุ้ยเฮียไม่คิดเลยว่าจะเจอมันชื่ออะไรวะไอ้เหี้ย
อารยธรรมเปล่า
ไม่ อะไรวะ อะไรวะเอเชียน
เอนเชียนวิหาร
ไม่แน่ใจเหมือนกันชื่ออะไรลืมแล้ว ลองถามเด็กใน stream ดิพี่
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก็ได้ยินอยู่แล้วล่ะ ก็น่าจะเห็นอยู่
เปิดเซฟถ้าเจอกล่องจะดีมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีจุด spawn มานะ ยองยองยองเอาเพื่อน ลงไปวะ เมื่อกี้มันได้ยินเสียงคน
อืม
จำทางขึ้นได้
อืมใช้คำสั่ง
นะ
โอ้ มาแล้ว
เฮ้ยเซฟทำไมมาเพื่อน
เหมือนลมหายใจของมังกรนะ
ไหนวะที่เกิดมัน
คิดว่าตัวใหญ่กี่เมตรวะ
ตอนนี้มีเพชรอยู่3ก้อน
นี่สื่อเราเป็นหัวขโมยเอาไว้ขโมย item มังกรใช่ไหมเนี่ย
ใช่มังกรฟ้าเด้ง ผมไม่รู้แหละ จุดสปอนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมีทองด้วยตรงนี้
เฮ้ยนี่ไงเจอจุดสปอนมาละ
อ๋อไอ้ที่สีเขียวก็เป็นค่าตะไคร่น้ำนั่นเอง
เราจะขุดหมดเผื่อเรามาตีได้
เฮ้ยเฮีย ตกใจ ถ้าเกิดเราเดินแบบดังๆอ่ะมันนั่นไหม
เกิดแน่
ก็คือเกิดเรื่องชิบหายเลยใช่ไหม
ใช่ โอ้ยแลนเทิร์นแม่งชอบอ่ะ
อยู่โคตรไกล
เดี๋ยวมาขโมยรอแป๊บนึง หากล่องก่อน
เฮีย ย่องรับทรัพย์
มันจะอยู่ใจกลางเมืองเว้ยเซฟ มันจะอยู่กลางเมืองเว้ยจะอยู่ใจกลาง เกาะ
อะไรวะ
จุดสปอน
เฮ้ย ทำไมถึงมืดขนาดนี้
ตรงนี้ ตรงนี้สุดละตรงนี้ไม่มีทางไปต่อแล้วทำไมกินอาหารไม่ได้วะ เซฟ
นี่ควรว่าหาใครเซฟหรือไวดี
ไหนก็ได้ อ่า ไม่รู้สักคนหนึ่ง
งั้นว่าหาไวอ่ะ
โอเคโอเควางมาเลย
เฮียเลิก
แต่ไม่ต้องวางมาก็ได้นะวางมาลองวางมาพอเดี๋ยวผมก็กลับเฮ้ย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 
เชี่ยเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตาเซฟเซฟอย่าวิ่งเซฟอย่าวิ่งอยู่เฉย
เริ่มมีกลิ่นแล้ว <laughs> เริ่มมีกลิ่นความชิบหายมาแล้ว
อยู่นิ่งไปอีกสักพักหนึ่งแต่มันก็หายไปขอแค่ไม่ทำเสียงขอแค่ไม่มีเสียงอะ
นิ่งก่อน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 
เซฟอย่าเพิ่งเดินเซฟเซฟ เหี้ยเซฟโดนมันช็อตแน่
ไอ้วันเนี้ย
A few moments later.
โอ้โห
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
ยังไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูติดอยู่ตรงไหนติดตรงไหน ไอ้เหี้ยแล้วมือจัดแล้วมือจัดจังหวะนี้ตัดท็อต ไปรู้ไม่สนโอ้ยเหี้ยมาได้สองตัววู้ฮู้และไปแล้วจังหวะนี้เซฟตามมาเพื่อนตามมาตามมา
ไปอะ
โอ้โห
ไว้ปลอดภัยยัง
น่าจะปลอดภัยละ อ๋อ teleport มาเลย
<laughs>
เฮ้ยคำสั่ง
เอ้ยไอ้เหี้ยมันตามมามันตามมาเต็มวิ่ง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 ต่อวิ่งต่อ เฮ้ยเกิดมาอีกอุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยพี่บอลรีบตายเลย
เอ้ยเฮ้ยกูล่วงแล้วกูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว
ชื่อ
เปิดคำสั่งตีพี่บอลแม่งให้ตายเลยไหมให้เพื่อนหมดตีเพื่อน
คำสั่ง
แล้วพี่บอลไปเกิดแล้วเราก็ teleport หนี
เอ้ยแล้วเราอยู่กับใครอะ
อยู่ด้วยกัน
เย้ยอยู่ข้างล่างใช่ไหม เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมมืดจังวะ
โคตรมืดเลยอะ แล้วข้างในก็มีแสงด้วย
อ่ะ
เฮีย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ข้างหน้ามีจุดเกิดมันนะ
ไอ้เฮีย
เดี๋ยวไปคุณให้เดี๋ยวไปคุณให้อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยครับ
อ่ะย่องใช่ไหม
ต้องอยู่ย่องอยู่ย่องอยู่
คงไม่สวัสดีแน่ๆ
อุ้ยเกิดเลย
โอ้
บอกมี
เอกวิจิตรแล้วว่ะ
ใกล้ๆกูเลย
มันน่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเราขุดปุ๊บมันสปอนปั๊บเลยนะ
ไม่มันครบเงื่อนไขไงอาจจะเพราะว่าเราเสียงด้วย
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้าเลย
หาทางขึ้นกันหน่อยเราลงทางไหนจำให้ได้กัน
ไอ้เหี้ยข้างหน้า
ไว้บล็อกไป ไปต่อขึ้น
ข้างหน้าก็มี เออไอ้วายออกจากเกม วายออกจากเกมแล้ว เปิดคำสั่งไหม เชีย เฮ้ย ถามจริง
ไว้ไปไหนวะ
เอ็ม ไอมอนตัวนี้มันไม่มีตาเหรอ
ไม่มีไม่มี โอ้
เออเฮีย
พี่บอลอยู่เฉยๆไว้
เออ
เมื่อกี้โล่มันไปกระแทกสะท้อนมันไง สงสัยไปจ่ายค่าอาหารแน่ กลับมาได้นะ โอ้ยไม่ต้องเดินมาเบียดกันขนาดนั้นก็ได้
ก็ เฮ้ยมันตีอะ
คำรามแล้วเก็บของวิ่งเก็บของวิ่ง
เก็บของ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเกิดมาตรงหน้ากู เฮ้ยมันมืดแล้ว เฮ้ยไม่เห็นชื่ออะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่ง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 
เอ้ย เหี้ยแตก
เออพี่บอลอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหม
เอออยู่ <laughs> อยู่นอกประตูเลย
เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
เออใช้คำสั่งเลยใช้คำสั่งเลย ตอนนี้กลางวันอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอ้ย เก็บของครบไหมวะ
มัน อะไรเออมันเอา
เก็บของครบไหมวะ ตายยัง
ไม่ครบ
ไม่ครบเหรอ ของยังเหลืออยู่ไหม
เหลือเต็มถ้ำมันแหละ
โอเค เออ
หมวกหาย เอาพี่บอลเอากรอบไปใส่ปะ
เออ แต่เป็นยังไงมีคนจะเล่นด้วยอ่ะ
A few moments later.
ซุปเปอร์ซอมบี้
แต่ข้าออกเองเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวมา
ข้าออกเข้ามา เอาเป็นว่ามันจำได้ว่าเอ้ยเองลองกดเชิญข้ามัน
เย่ มาแล้วซุปเปอร์ซอมบี้อยู่ตรงนี้
ได้
กดตรงตั้งค่า
อ่ะ setting
แล้วแหละแล้วก็ดู
ทุกคนมารวมตัวที่รูปปั้นซอมบี้หน่อยนะ
ตรงรายชื่อ เป็นนึงนะพี่ตอนนี้ยังเข้าให้มันไปอยู่เซิร์ฟเดียวกันไม่ได้เลยนะ
อืม
เองเชิญได้ไหม
และ
ไม่ได้ปะ
เออมัน
มันไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไม่ได้เลย
เชิญไม่ได้มันเป็นแค่ invite เฉยๆ invite add เพื่อนเฉย
ไปลองกดเข้าเกมมาเดี๋ยวข้าเลื่อนดูชื่อเอง ว่าชื่อเองตอน
อ่า
ๆอ๋อใช้คำสั่งเลยไหม คำสั่ง warp อะ
เองยืนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงที่เดิม
ถ้าใครหาไม่เจอใช้คำสั่ง warp นะ
ทางหิน
ไม่ได้มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เหรอ
ใช้ไม่ได้
แต่ผมอยู่ตรงรูปปั้นซอมบี้นะ ใครยังไม่เห็นบ้าง
ขอร้องเรายืนที่เดียวกันเถอะขอร้องเฮ้ยเจอพี่บอลเฉยว่ะเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เวน งั้นเดี๋ยวข้าออก
เออ
รูปปั้นซอมบี้อยู่ตรงนี้
ต้องออกจากเข้าเจอกันอะ
ฮะ
แสดงว่ามันมีหลายอะมันเป็นเซิร์ฟเดียวกันก็จริงเว้ยแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบ คนละห้องอะอะไรประมาณนั้น
อ่าใช่
อืม
หลายห้อง
ต้องสุ่มจนกว่าจะเจอกันอะ
อะไรอะ zombie apocalypse เหรอใช่ไหม
ถ้าเจอ
อืม
พี่บอล
ใช่ซอมบี้อโพคาลิป
SkyWars อันนี้อะไรอะ lava server
มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
BedWars
ไหนวะซอมบี้ คอริชเหรอ อโพคอริชอยู่หน้าซอมบี้กันใช่ไหม
ใช่ใช่มีอยู่สองคนคือน้องน้องวอเออร์
ใช่
กับเอใครล่ะดิโตแฟคิว
ก็ไปเจอกันแล้วเหลือเราอยู่คนเดียวเนี่ยแต่เดี๋ยวกำลังออกเข้ามาอยู่
ไอไวมันเดินมั่วอยู่เลยแต่ยังหาเจอ
เออ
เป็นเล่น เซิร์ฟเวอร์เกม
ทุกคนรวมตัวกันที่หน้ารูปปั้นซอมบี้
มาเลยพวกกระจอก
ไอ้พวกกระจอก
เฮ้ยสวยสวยสวย
มายัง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 
ไปเราเล่นอะไรดี zombie apocalypse ไหม
ฮะเอาเลยเหรอ
เนี่ย35คนเองเอาไหมล่ะมาเดี๋ยวคลิกที่ตัวมันอะ
เอาไหมเอาไหม
ไปป่ะไป คลิกเลย
อ่าพร้อมไหม
แล้วก็ไหน
คิงอ่ะ
ไปไปไป
อ่า
อ้าวอ้าวมันให้เลือกอะไรวะ
อ่า ปะ
zombie run
อันนี้ defense กับ convoy แล้วก็ arena แล้วก็ zombie run แล้วก็แบบสุ่ม
เราจะเอาอะไรดี
แบบสุ่ม
เอา arena ไหม
Defense เหรอ
defense แปลว่าป้องกัน
ว่าอารีนาก็ได้ไหม
arena เนาะ ให้คิง arena นะ
arena โอเคกดละ
เดี๋ยวโว้ย
เย้อยู่ครบเว้ยนะ
หมดยังหมดยังมีใครตกหล่นไหม
อันนี้อะไรอะ run to lobby ให้เรากลับไป
มีใคร
เฮ้ย
ล็อบบี้
ไหวมาดิไหวมา
ไปอีก50 วิแป๊บนึง
นี่นี่นี่มาเล่นอันนี้
โอเค
เลยเหรอ
เฮ้ย กระโดดขั้นเวลา
เกิดเวลา 40 วิ40วิ
นี่แค่ขั้นเวลา
เฮียก็โดดข้ามไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยตามมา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 ให้ทันตามมาให้ทัน เฮ้ยโอ้โหทำไมตามกันไม่ทันวะรัวๆแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยว่า
เออ กำลังไป
เออเนี่ยเนี่ย
เออ
ก่อน
เนี่ยเนี่ยรัวๆรัวๆโอ้ยเหี้ยดีแล้วตกมาไม่ไกล
เดี๋ยว
จอกเกิน
ให้เราโหวตว่ะ
เฮ้ยจอกอะไรอยู่ไปอย่างไกลเมื่อกี้
เดือมาแล้วเนี่ยมาดิมาดิ
เพื่อน
เออนี่ตามหลังแล้ว
เพื่อนมันมี
เออมาเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
เฮ้ย มา
ให้โหวตว่ะ เอาโหวตอะไรดี
สอง หนึ่ง
เดซิตี้เหรอ
ไม่ต้องหมดแล้วพี่ต้องหมดแล้วเออนี่มา
มันให้ทำอะไรวะ
ตีซอมบี้ไงเพื่อน
ตีซอมบี้
arena มา
กูด่าไม้ธรรมดากระจอกจังวะ
ฆ่าซอมบี้ให้หมด เดี๋ยวมันอัปเกรดได้เนี่ยเองเห็นได้ star ไหม Nether Star
เออเห็นแล้วซอมบี้อยู่ฝั่งซ้ายเลยเพื่อน
เกรดได้ ยังซื้อไม่ได้ตอนเนี้ย
อืม
ยืนกันมาเป็นโหลเลยวะ
เราต้องขายหมดเราต้องขายหมดเราต้องขายหมด
ฆ่าหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
ขายหมดขายหมดขายหมดเราก็จะได้ตังค์มา
เรียกตีคนละกลุ่มไว้เพื่อนมันมีเวลาให้อยู่
ใช่ใช่
ยืนกันมาเป็นโหลเลยวะ
เราต้องขายหมดเราต้องขายหมดเราต้องขายหมด
ฆ่าหมดเลยใช่ไหม
ขายหมดขายหมดขายหมดเราก็จะได้ตังค์มา
เรียกตีคนละกลุ่มไว้เพื่อนมันมีเวลาให้อยู่
ใช่ใช่
ตีมันให้โดนสักตัวหนึ่งอะ มันถึงจะลงมา
อืม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเลย ถ้าตีโดนมันหลายตัวอยู่เมื่อกี้ฆ่า
อ่าจะทำไง
สามตัวแค่ทำไงวะ
ทำไงวะเนี่ย จะทำหมดเราก็แพ้อีก
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
ไมครับเกมบัส
อืม
ซื้อไม่ได้ด้วยต้องรอหมดเวลา ไม่ต้องรอผ่านเฟสอ่ะ โอ้ยเฮียเอ้ยเมียเนี่ยโอ้โห
ไอเนี่ยขุดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ถอยมาก่อนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องดีแล้วดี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 เมื่อกี้
ทำดีทำดีทำดี
อ๋อข้างบนเหรอ
เฮ้ยได้วะได้วะ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยเซฟ
มันมีทางขึ้นด้วยอะ
ทางขึ้นไหน
ตรงนี้อะ ได้ป่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมตะเลิดวะตะเลิดตลอดเลย โอ้โหตะเลิดเซฟขึ้นไปได้ไหม
ไอ้เหี้ยกดปีน
ไม่ได้วะ
ไม่ได้
ใครก็ได้ซื้อลูกธนูมาให้ดิมีธนูอยู่เนี่ย
อืมแล้ว
เรียบร้อย ไม่เป็นไรได้อยู่มา
โอ้ย
เสร็จเลย
คิด
ได้
แค่มันจะเกิดข้างบนน่ะ
ชิบหายเลย
ได้ยังวะ
ขอแค่มันจะเกิดข้างบนน่ะสองหนึ่งกำลังอีเฟน มาอีเฟนละ
ไอ้เหี้ย
มัมมี่ว่ะมัมมี่ว่ะมัมมี่ว่ะ
ด้านล่างด้านล่าง
เอ้ยเหี้ยโอ้โอ้ไอ้เนี่ยมัมมี่ มันมีมัมมี่ มัมมี่โปโก เฮียมัมมี่โปโก
บวกอีกหนึ่ง ไปเอารัวๆนี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แล้วมันติดซะ
เกิดจากด้านบนอีกแล้ววะ
แล้วมันติดข้างบนอีกหรือเปล่า
เราต้องเกิดอยู่ด้านบนเราต้องเกิดอยู่ด้านบน
เออรอให้มันรอให้มันลงมาก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วดาบหมดดูดาบหมดก็มือเปล่าเลยครับจังหวะนี้
สอยข้างบนก็ได้วะทามยืนนิ่งเฉยๆเหมือนไมเคิลแจ็คซัว
เฮ้ยอะไรอ่ะมันยืนนี่อีกแล้วอ่ะข้างบนอ่ะ ใช่อะไรเนี่ย
ตัวข้างบนตีถึงไหมนะ เอ้ยมันต้องโดดขึ้นไปเว้ยแล้วก็ตีมัน
ใช่ใช่ใช่
ระยะน่าจะถึงอยู่
เฮ้ยสวยน้องสวยน้องสวยน้อง
เอ้ย snap ได้อะ
ข้ามมันเลยข้ามมันเลย
snap
สวย
ไล่ให้มันลงก็ได้ไล่ให้มันลงก็ได้
สวยตายตายตาย
สวย
เอ้ยงาน
เอ้หมดเว้ย
จอก
ดีว่ะงานดีว่ะ
นับเศษนับเศษ
มันจะเก่ง โอเคซื้อดาบไม้แล้วเว้ย
ไปดับอีกแล้วนะเพื่อน
โอ้โหซื้อดาบหินเร็วจังวะ โอ้ย skeleton มาลุมฆ่าเพื่อน
พอดีฆ่าไปเยอะ โดนเหมือนกันเพื่อน
เอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรวะ แฟรงเกนสไตน์
skeleton ก่อนดิ
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
เกะกะเหลือเกิน
ไปเยอะไปเยอะ
อืมยังเลยเดี๋ยวสำรวจแป๊บว่ามีอะไรติดข้างบนไหมวะ
ไปมี skeleton หนึ่งตัว
เออไล่มันไล่มันมันมีปรากฏอยู่ตรงนั้น
ตาย
snap หน่อย snap หน่อย
มอมมี่
ไล่ไล่ให้มันลงข้างล่าง
เอ้ยตีไม่ได้อีกแล้ว
ให้น้อง snap เอา
ท้าทายกูจังวะ
ให้น้อง snap ให้น้อง snap
มาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าคือหนึ่งเลยผมอัดไว้นานเกินไปอาจจะแบบแหลกบ้างก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครอยาก collab หรือเพิ่มเติมอะไรก็ติดต่อทาง ได้ทั้ง Discord กับ Twitter ครับตอนนี้ แล้วก็ Twitter กับ Discord ผมแปะไว้ใต้วิดีโอครับ ก็ กดคลิกดูได้เลย หรือจะเข้าหน้าโปรไฟล์แล้วจะมีลิงก์หลายลิงก์อยู่ด้วยครับ ที่ผมแปะไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถติดตามได้เลยครับ ก็ถ้าใครอยาก collab ก็ ทักมาหาผม inbox ได้เลยนะครับสำหรับทีนี้ต้องลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ